นาไปซื้อน้ำจิ้มหมูกระทะให้แม่หน่อย น้ำจิ้มหมดแล้ว
แล้วแม่ทำไมไม่ไปเองล่ะ
แม่กินหมูกระทะอยู่ไม่เห็นเหรอ
งั้นแม่ก็ใช้ไอ้ตู่ไปซื้อสิ
หนูไม่ว่า หนูกำลังทำผมอยู่ พี่นาไปเลย
มึงอะไปไอ้ตู่ แม่หนูไม่อยากไปอะ
โอเคจ้าน้องตู่ มึงอะไปอีนา อ้าว ตังค์ 10 บาท
ไปก็ได้
สมน้ำหน้าเด้อ
อย่าเสือกค่ะ ป้าป้อมคะ
จ้าลูก
เอาน้ำจิ้มหมูกระทะหนึ่งค่ะ
แป๊บนึงนะ นี่จ้า
ขอบคุณค่ะป้า เท่าไหร่คะ
100 จ้าลูก
นี่ค่ะป้า 10 บาทไม่ต้องทอนค่ะ
ขอบคุณจ้าลูก ดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
ค่ะป้าขอบคุณค่ะ แม่อะน้ำจิ้ม
เออ ขอบคุณ
ค่ะ งั้นหนูไปเล่นโทรศัพท์ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ไปเอาถ้วยใส่น้ำจิ้มให้แม่ก่อน
แล้วแม่ทำไมไม่ใช้ไอ้ตู่บ้างวะ
มึงอะไปอีนาอย่ามาเถียงนะ
เออ
สมน้ำหน้าพี่นาโดนใช้อีกแล้วเด้อ
เสือก